สาบายดีเดอ้อเนะาะสบายดีบัดสู้ขู่สู้ขนสาบายดีตอนเศร้ามินดีตอนหบเขาสู้สองสาววันดันถุงเดอ้อทุกคนนะาาเนาะใครซื้อซื้อบอ บัวดมาลงตลาดสองอาทิตย์เนาะทุกคนมือน,นีก็เลยพากันหอบหานมาลงขายที่ตลาดบรรยากาศอยู่ตลาดตอนเสาร์กะสิป,ประมาณนี่ต่ว่าอยู่ทางนี้นะคุึซื้อวั่นขายเครื่องร้ายๆเนาะหลายกวาอาทิตย์วังหันอยู่ดิเดี๋ยวสิพาหลาะเบ่งเนาะทุกคนว่า,ขาเขาจะขายอียงแนต่ว่าตลาดนี่มันเป็นตลาดในหมู่บ้านเป็นตลาดชุมชนตลาดชาวบ้านนี่แล้วเนะาะผู้ได้มีเอียงก็เอามาลงขายขายทุกอาทิตย์ มันก <N Memorial> <m> ็พอย่างอยู่ราคาะหาบาทสิบบาทเนาะนี่โ <R> อ <ud> ้มือนี้เจมาขายมาเงาเด้อมาดินย่างมาเด้อมาเงาเด้อมาเงาวาด้ยซิมมันหลุดวานอะไรอย่างเงี้ยสมัวซิมแล้วบอกซื้ออะไรอย่งซื้อก็ได้ยิบเป็นไงลานก็ขวงขวงมาเด้อมาเด้อลานหรือขออนุญาตชิมมางทุดินก็เต็มเต็มซาวบะจ้าไม้ทั้งเต็มทงมันบอกเต็มทงเต็มในเพราะแบบมาแก่บางโล่แก่บะลงหรอกจ้า ว้<ม>าล <laughs> ีมันเต็มมันบีบออกเข่ากัดเอาเอาซีซิมแบดอันนี้ซีมกรแเซ็บจ้ะแต่ว,ว่าอันนี้เรามีหย่างในี่ะจ,จะขายอีเมสแ <laughs> ถวอีเมสหนักกว่านึงฮ <laughs> ่าฮ่าฮ่เฮ่าฮาฮอือเมื่งกี้เราเอาเมงกีนูนมาขายนะทุกคนอ,คอันนี้อร่อยเจ้าขายเป็นแบบเขาอยากได้เท่าไรก็ขายบอกนี่จะได้ขายเท่าบาทสิบบาทพี่น้องนี่เมนจีนูน อันนี้แบบขายเป็นธงขม,ม,ม่นลายบรซื้อซอยเอฟซีกูไปจากมาห่างในบ่อมาขายแต่บริเวณพลาซื้ออ้าวใจเย็นเย็นเดี๋ยวก็มีคนซื้อแม่ขนุนลายแหงไดยขนุลายอ่อันนี้ข้าเจ้าขายแมยงขนุนดอกกระเจียวนังเข้มผักผิกดิบพี่น้องเนาะนี่อันนี้ชิเป็นห้างขายเกือบ นี่เขาเจะขายไหวนำนะํำมานำไม้เด้อขายไหวขายพักแล้วก็มีห่านขายเสื้อผาอยู่สองหานเนาะตอนเรามาเห็นเรามาสองสามขิดแล้วก็พอได้ขายอยู่หักได้และเพื่อสีกลางเร็วเด็ก แต่ว่าคนยยางนะคือ,อยังบดได้อยากลายปันแดงมาเนี่ยนะนี่อันนี้ก็คขายเสื้อผ้าคนยยางคือย่างไปขางนั่นแท้ๆอ,อันนี้ชีเป็นห้านเาาทุกคนร้านเราเองนี่อันนี้คือลูกค้า เงินเขาเอีชนองเขาเรือสีอเขาเจ้าแบเอ,อ้เจา้าต้องใส่มันป็ดนี่สียอย่าให้มันเหลือมือายที่เอานึกว่เอาเดี๋ยวนี้มันเป็นหอยมันเป็นหอยนะส่วนกันบเลลือขเบสลอ่ขอบใจเด้อได้เงิน เขาฝ้าคือไข่เหรอฟ้าคือไข่ต้องย่างชื่อได้ออนี่ทุกคนอันนี้สิเป็นเค้กเนะอันนั้นอันนี้สิมีบูเบอร์รี่สตรอเบอร์รี่เค้กมะพร้าวอันนี้เค้กฝอยทองเขาใส่ัน้นแล้วมันแล้วก็มีอันนี้สิเป็นเค้กกล้วยหอมเนาะเป็นตะเส่บนะ แล้วก็ซีมีวุ่นวุ่นนี้คือเราทำวันเลกข,ขังเรกอันนี้เป็นเค้เย็นอันน่ะถวยมันถับกันมันก็เลยเป็นซับ้ับแล้วก็มีน้ำอ้อยมกน้ำม่อีแมนเนาะไปหาเลาะดีกว่าร้านขายของอยู่ของกิน เบิ้งคือแบบเป็นเป็นแผ่งนี่นะหัานบลายเนาะแต่ว่าเขาเจะาไปกลางต่อทั้งหลังนี่ซื้อไข่ปลาถกไข่แล้วนะคายดีผูกอาทิตย์เลยมีแต่ะนมามุงมาเมาตลอดเมื่อนี้หัานปิงไก่บบลงมาเลย นี่ตลาดเขตสุหนารบทก็สิประมาณนี้ล้วนะทุกคนนี่ก็ขาย ่าทานหมูเราตังคายดีเนาะจนสีเบิร์ดแล้วอันนี้ข้าเจ้มาหมูสื่อเป็นยำเป็นอย่างสวัสดีค่ะซื้ออะไรคะซื้ออย่างก็จะซื้อยังับโอ้เสียงเปลี่ยนเปลี่ยนเด้อยวรกลับไปเฝ้หาห่านก่อน กำลังมาพี่น้องซื้อแมงขนูนอีแมกับดอกกระเจียบได้แมงขนูนเลยบ้านใคนไหเห็นน้ำอ้อยมังคายีอาาามบานไนมีานมีานไหน้านีบ้านหน้น้านา้้นี่บ้าน้าาน้้อบ้าาาาม้บบ

<c oughs> ลูกคบบ้า,คามอน้ำไมีแหมคลองขายเรายังจะมอน้ำไมก่ามาก็ได้มีแต่คนขายในถนนนี่ผมเอง ล็อกอยูกับลกบ้านว้าวใส่กระใจใส่าวาใน่ะนะเออขาวฟ้าใส่น่ะมันจะเอาเมองนำไปดูภาพไปไปเหี้ยว ปั่นเลยอย่าบ่ได้แนวตาตกกื้อให้40นี่กระเานะนี่บ่แนน้ำอ้อยสดๆจักสวนนะตายจ้าพ่อกินต้องโมกเองมันยากาอยากจะกินโล่ขอบใจขอบใจก็นก้นบ่โฮยน่าครับ ไม่ห้อกบคบริคบกออกปีกดูทุกคนพฮก่าน้อยกัโอ้อันบักซูดมันกนมันร้ก็บอยู่มือแล้วก้นตาเดอยางเดกเทด้นน้อน่ก้วยอ้มเ้ามไวแค่ไหได้ช่วยกับบ้านแล้วว่ามึงไดคากนน้ มาได้เค้กน้อยเด้อปลาต้น้แกงหน่อยต้นต้นจากสวนจ้าต้นหวานต้นหวานนะคะเออมาส่งให้เห็นแต่เงี้ยคนมาแบบจุดอะไรอยูอ้าวมาสิขิงเน่ามาสิขิเจ้าหญิง วางหันละวางเห็ดเท่าเด็ดไปเด็ดกัดเด็ดมันสิมัดมันจะห้องขันเรื่องขังมาดีไหมออกเราไปยินดีมาตะพีตะทีสวัสดีเอ้มาตะพีมาสักเด้นต้องคอยกันยังหมดอีกเจ้ากุฎบ่าวก็เก่งหน่อยเนี่ยถ่วงกัน อย่างเดียวป่ะอู้หูป <laughs> ูผมก็ปูยิงเดิดโตะก็ใช่ปูออยเบิ

เขาไปกดในชามกีโลเพื่อไปหาชิปโตได้หาชิปโตดิเอโลได้ยอมยมหนักจักเป็ี่ยนนีัน้อ้อยด้อจ้าโทรศัพท์กับลบนกระเน้ำกัเส แล้วไเอาอันชิมอันนี้ิเป็นเค้กกล้วยหอมทุกคนอันนี้เฮาซื้อแล้วเรียบนนิมเบแต่ว่าคนลมส่วนรายจะเป็นเค้กคิวแบบนี้ตอเบอรีได้มาหม่

ไอ้เงขัแล้วจขึ้นาแบบแล้วเลยเป็นปัญาตัดเมกเดากันนั่งอยู่ล่ะไยังยงดเียวเบเ็นล่ทออันนี้กข้าวอันซ่อันก็เป็ล็ดหอีบด้วอันนี้ก็ซาบะขาวขน่ยแลเหอเออเกินี่ลิ ่อยากเชื่อมต่อพ่ออยากเชื่อมต่อพ่อ

มือโผลช่องช่องมากเยคืนคืนพ่อพงนากริ๊ดเท่เลยเท่นกไปหากัดคุมมือนะไปาอุมือายบายบายอยู่ั้งทั้งบายทั้งสายังเียว น้ำเต้าหูขาบาเทนโรไก่แห้ตเลยโอ้ยบอลบอเกวันยเทนโรก่โอ้ักกมาคิ้คุยคิ้้เอาเถมเถเื่องนเราไปซื้อเม่ เป็นข้างหน้าล้นเปนลไก่บ้านเลยผากระเทียมไปปนนลูกมืนโอ้ปนดเขากินว่าเขาคยกิอื้มก็อิ่มเขียนไก่เข็เป็นแบบนี้มไก่คุ้นต้ไก่ผูดีมากขยอยิมือะด้ค่มืออไรบ กูไปย่างแล้วป่ะเดี่ยนะเมื่อย่างาอ๋าอายดีต้องยกให้ร้านนี้ านจ้าสรุปขายดีเนาะเค้กยังเหลืออันซองอ่นเอามาขายส่วนกินไปสามอันเองเก็บในชั้นบนปศคายแบบนี้ใส่ทงคายแบบนียงไงลงเอามืออันขายอยู่ห่างเนาะไม่ได้ขายก็กินเองเดี๋ยวมันบดบูดบนเน่ากับโบชีเลียดบรนไดมันก็ได้ขายอยู่แต่ว่าเฮาเห็ดกลายอันเติบมันก็บโบเดบูดภายในมือเดียวเนาะ มีแต่คนถามหาห่านปิ่งย่างทุกคนแต่ว่าเมื่อน,นี้เหาองบริลงขายคันแมีนมาระคือสีได้ขายดีเพราะว่าห่านขายหมูมาห่านเดียวห่านปิ่ง,กงไก่กับบริโภคมาสรุปหา่านแนวกินซุกเมื่อนี้บ่มีเลยเที่แบบเป็นปิ่งอะมกน้ำมัหามกหมดเลยมกน้ำมันอีเมียก็ขายดีเอาขึ้นมาเออแม่ โอเคค่ะคลิปนี้ก็คือชีเดล่าเลยเด้อเนาะขอบใจเบิร์สู้ขูสู้คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกําลังใจสวัเดอเนาะจังใดก็ฝากเป็นกําลังใจให้แล้วก็เบิร์โคษณนาให้เด้อจ้าไปแล้วสบายดีแม่ค่ะเศร้าขายกําลังเจ็บหานเมื่อเบิร์แล้วพวก่กขายเบิรแล้วมันร์ตมันวาว์นาะเนาะเด้อ หันเสื้อผ้าข้าเจ้ากระเลิกก็ะหือแล้ว